อะไรอ่ะบีม
คุณมิวผู้ชายที่ฉันแชทด้วยเขาชวนฉันออกเดท
โถ่เอ้ยแค่นี้นะทำเป็นตื่นเต้น
ทำไมอิจฉาเหรอคู่เธอไม่เคยออกเดทกันเลยนี่ ใช่ปะ
โถเอ้ยอย่าเพิ่งดีใจไปเลยเขาอาจจะเป็นผู้ชายไม่สมประกอบก็ได้
อ๋อเหรอ จะไปดูไหมล่ะเขานัดฉันเย็นนี้ แต่ไปละห้ามอิจฉานะ
บีมโยกเดียว เย็นนี้กินอะไรดี
อ้าวยายเชิมมาพอดีเลยเย็นนี้เธอไปกับฉันด้วย
ไปไหนเหรอบีม
ไปหาผู้ชายเผื่อคุณมิวเขามีคนขับรถจะได้จับคู่กับเธอไง
ไปเถอะเชิมจะได้ไม่ต้องขึ้นคาน
บ้า กี่โมง
เร็วๆยายเชิม อุ้ย ใส่สูท หล่อด้วยอ่ะ
แหวะ ก็งั้นๆแหละ
มาทำไมไม่ใส่สูทที่หลังใส่สูทด้วยนะ
ไปหลบหน้ารถสองแถวก่อน
ทำไมไม่แสดงตัวละบีม
ไม่ได้ต้องตั้งหลักก่อน คำแรกที่ต้องทักเขาคำอะไรดีอ่ะ
สวัสดียามเย็นไหมบีม
โอ้
โอ้ยยายเชิม
ยยายเชิม
<laughs> ไม่ดีเหรอ
เอาคำนี้ดีกว่าบีม Hi
แกว่าเขาเอารถอะไรมา
ถูก ก็คงเป็นแค่รถกระป๋องนั่นแหละ
สงสัยจะจริงนะ
อิจฉาเหรอ จะกลับไปก่อนก็ได้นะ โลโก้เป็นตารางฟ้าขาวด้วยอ่ะ อ้ายใช่ด้วย บี เอ็ม ดับเบิลยู รถหรูในฝันของฉัน
สวัสดีครับ คุณบีมหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะบีมพี่นัดเดทกับคุณเองนะคะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
พรุ่งนี้ไปเปลี่ยนรถเลยนะฉันจะนั่ง บี เอ็ม
นี่ครับของคุณบีม
ขอบคุณค่ะ บีมไม่มีอะไรจะให้นอกจากหัวใจบีมนะคะ
เราไปดินเนอร์กันดีกว่าครับคุณบีม
เพื่อนๆ กลับเองนะวันนี้
ยินดีด้วยนะบีม
ขอบใจนะเชิม แต่เสียใจด้วยนะ เขาไม่มีคนขับรถมาด้วย
ไม่เป็นไรบีม ไปเถอะ เดี๋ยวเขารอ
ไปนะ นั่งหน้านะ
เอ่อ คุณบีมครับ เดี๋ยวก่อนครับ
อะไรเหรอคะคุณมิ้ว อย่าบอกนะว่าจะให้บีมขับ บีมขับไม่เป็นหรอกค่ะ
เชิญทางนี้ครับ
เอ่อ เอ่ออะไรน่ะ
เอาละเว้ยคดีพลิกนี่คู่เดทของเธอเอารถสองแถวมารับเหรอเนี่ย
แถมยังถ่ายรูปคู่กับรถคนอื่นเขาอีก
มานี่ดิ ลงมา
ครับ
จะให้ฉันขึ้นไปบนรถสองแถวจริงดิ
ครับ
หืม
สะใจเว้ย หยกเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ไปเปลี่ยนเป็นสองแถวมาดีกว่า
ดีเหมือนกันนะ จะได้นั่งเยอะดี
ทำไมเหรอครับ ถ้าผมเอาสองแถวมารับคุณ แล้วมันเป็นอะไรเหรอครับ
เป็นสิ ก็แกมันกระจอก ไม่คู่ควรกับฉันไง ยายเฉิม
อะไรเหรอบีม
มานี่ดิ อย่างแกมันต้องคู่กับยายเฉิม
โอ๊ย เอ่อ ขอโทษค่ะ ขอโทษ
ไม่เป็นไรครับ
ยายเฉิมฉันหาคู่ให้เธอได้แล้ว เหมาะสมกับเธอดีนะ
เอ่อคุณครับ ออกเดทกับผมได้ไหมครับ
เออ เออ
อย่าเล่นตัวเลยยายเฉิม เดี๋ยวก็ขึ้นคานหรอก หน้าตาอย่างเธอ ไม่ได้หาแฟนได้ง่ายๆนะจะบอกให้
ได้ค่ะ ชื่อ ออมสินค่ะ
ออกเดทกันไหมครับ
ได้ค่ะ
แล้วถ้านั่งรถสองแถวไปจะรังเกียจไหมครับ
ได้ค่ะ
เชิญเลยครับ
เอาละเว้ยยายเฉิมมีแฟนแล้วเว้ย
พาออกเดทนั่งรถสองแถวด้วยอะ
ไปครับ รถผมอยู่นู่น เชิญครับ
พี่เดียวเขาเป็นเจ้าของรถจริงด้วย
จริงด้วยยก
เชิญครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวยายสามยายสามเอาฉันกลับมานะยายสามเฮ้ย ยายสาม เงินมันของฉันนะฉันเป็นคนติดต่อ
สมน้ำหน้า
นั่นน่ะสิ หวังเกาะคนรวย
ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ฉันไม่น่าตัดสินคนที่ภายนอกเลย ยายสาม
แก้ว แก้วต้องทำใจดีๆไว้นะ พี่กำลังจะไปหาแล้ว วันนี้คุณนายไม่ได้ไปไหน พี่จะขอลาท่าน แก้วอย่าเพิ่งเป็นอะไรนะ แค่นี้ก่อนนะแก้ว เดี๋ยวพี่จะรีบตามไปโรงพยาบาล
ลุง
อะไรเหรอครับคุณออม
ท่านประธานให้ขึ้นไปพบ มีงานด่วน
ฮะ มีงานด่วน
ใช่ค่ะลุง
ฉันไม่ให้ลา แกรู้ไหมว่าบริษัทที่มาเสนองานเป็นบริษัทของใคร
ไม่ทราบครับคุณนาย แต่ตอนนี้เมียผมกำลังนอนอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
ของท่านดรดนัย แกคิดว่าระหว่างเมียแกกับท่านดรดนัยฉันจะเลือกใคร
ผมขอความกรุณานะครับ คุณนาย ให้เขานั่งรถแก๊ปมาก่อนก็ได้นะครับ
ไม่ได้ แกต้องเอารถไปรับเขา แล้วอีกอย่างหนึ่งนะไอ้เซิร์ช เลิกเรียกฉันว่าคุณนายได้แล้วฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นแก ฉันเป็นเจ้านายแกนะไปเอารถออก
ครับ
คุณออมโทรบอกคุณปีเตอร์ด้วยว่าฉันกำลังจะเอารถออกไปรับแล้ว
ค่ะ ท่านประธาน
ครับช่าง ได้ครับได้ครับ ขอบคุณครับช่าง
เดี๋ยว ช่างเขาบอกมันเป็นไรอะ
ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเขาเอารถมาลากเข้าอู่
ออกใหม่ได้แล้วเดียว
อยู่แล้วล่ะ เดี๋ยวถ้าได้งานนี้นะ ฉันจะไปดาวแลมโบมาขับเล่น
หืมเวอร์ละเวอร์ ปิดงานนี้ให้ได้ก่อนเถอะ ไม่งั้นพวกเราสามคนโดนท่านดรดนัยไล่ออกแน่
เฮ้ยบีม อย่าพูดงี้ดิขนลุก เตอร์ว่าไง
เฮ้ย เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวบริษัท แอล เค ที เขาเอารถมารับ
ว่าแล้ว เห็นไหมบีม พวกนี้แค่รู้ว่าเรามาจากบริษัทท่านดรดนัย ก็รีบมาโอเราแล้ว
ทำหน้าให้มันดีๆหน่อยได้ไหมทำหน้าอย่างกับประจวด ฉันจะต้องรีบไปรับลูกค้านะ
ครับคุณนาย
ขับให้มันเร็วๆหน่อยได้ไหมเดี๋ยวคนที่มาเสนองานเขาจะรอนาน เฮ้ยนี่แกแกล้งฉันเหรอ
ขอโทษครับคุณนาย คุณนายผมขับรถอยู่นะครับคุณนาย
เดี๋ยวถ้าฉันได้คนขับรถมาใหม่ฉันจะไล่แกออกไอ้พวกเหลือบลิ้นไหลแมงมอดเม็ดงาจะบีบก็เละจะคายก็รอด แหม ทำเป็นจะไปเยี่ยมเมียถ้าแกไม่มีงานทำแกจะเอาเงินที่ไหนไปรักษาเมีย เป็นแค่คนขับรถเงินเดือนถูกๆลิอาจจะมาปีนเกลียวกับท่านประธานอย่างฉัน โถไอ้เสิร์ชไอ้คนขับรถ ไอ้ ไอ้เสิร์ชยังไม่ถึงสักหน่อยแกจะจอดทำไม ไอ้เสิร์ชแกจะไปไหนไอ้เสิร์ช แกจะไปไหน หยุดเดี๋ยวนี้นะไอ้เสิร์ช แกจะไปไหนไอ้เสิร์ช
ผมจะลาออกครับ
ลาออก <laughs> แมงมอดอย่างแกเนี่ยนะจะลาออกจากคนขับรถฉัน
ครับคุณนาย
น้อยอวดดีอยู่กับฉันแกมีข้าวกินมีวาสนาได้ขับรถหรูๆแบบนี้ฉันว่าแกไม่กล้าลาออกหรอกไอ้เสิร์ช มามะกุ๊ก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 มาขึ้นรถหรูนี่ไอ้เสิร์ชศักดิ์ศรีแล้วมันกินไม่ได้หรอกนะ <laughs> ไอ้เสิร์ช ไปขับรถ ไอ้เสิร์ชแกจะทำอะไรอ่ะถอดเสื้อทำไม
เสื้อตัวนี้มันของบริษัท ผมกับคุณนายมันต่างกันแค่เสื้อผ้ากับฐานะ แต่ศักดิ์ศรีและคุณค่าความเป็นคน เรามีเท่ากันครับคุณนาย
ไอ้เสิร์ชแกทำบ้าอะไรเนี่ยไอ้เสิร์ชไอ้เสิร์ชหืมแกคิดว่าฉันจะง้อเหรอฉันขับไปรับผู้เสนองานเองก็ได้
โอ้ยเมื่อไหร่มันจะมาเนี่ยหงุดหงิดเว้ย
โอ้ย รถยังหรูอ่ะ
จริงด้วยปีเตอร์
วาสนา คนขับรถจะหล่อขนาดไหนเนี่ย
มาเสนองานจากบริษัทท่านดรดนัยใช่ไหมคะ
ใช่
นี่ ป้าเป็นคนขับรถเหรอเนี่ย
อ๋อพอดีว่าป้าเป็น
ยังจะถามอีกเหรอบีม สภาพอย่างนี้แต่งตัวแบบนี้ป้าเขาต้องเป็นคนขับรถแน่นอน
แปลกแฮะบีม แถวบ้านฉันถ้าแก่ๆแบบนี้เขากินหมากเลี้ยงหลานอยู่บ้านแล้ว
จริงด้วยเดี่ยว ป้าอย่าบอกนะว่าที่ป้ามาช้าเพราะว่าป้าแวะข้างทางกินหมากอยู่อ่ะ
เฮ้ยมุกนี้โดนเนี่ยบีม
นี่ถ้าพวกเธอรู้ว่าฉันเป็นใครแล้วพวกเธอจะหนาว
อ๋อก็เป็นคนขับรถไงป้า
สงสัยป้าแกจะเปิดแอร์ใส่เราให้หนาวอะบีม
ขึ้นรถเถอะค่ะเดี๋ยวมีอะไรเราไปคุยกันที่ออฟฟิศ
จะเชิญพวกเราขึ้นรถพูดจาดีๆไม่เป็นเหรอ ไปเปิดประตู
ค่ะ
พวกเหลือบลิ้นไร แมงมอดเม็ดงา มีวาสนาได้ขับรถหรู เพราะได้เป็นคนขับรถเจ้านาย
มานั่งข้างหน้าสักคนไหมคะจะได้ไม่อึดอัด
เสียใจพวกฉันทั้งสามคนไม่ลดเกียรติให้เสียศักดิ์ศรีไปนั่งข้างคนขับรถอย่างป้าหรอก
ไปออกรถ
ขับก็ช้าอย่างกับเต่าแล้วเมื่อไหร่จะถึงเนี่ย
นี่ป้า แวะข้างทางกินหมากก่อนก็ได้นะพวกเราไม่ถือ
เอ้ยดูดิเขาทำปากขมุกขมิบเหมือนเคี้ยวหมากอยู่จริงๆด้วยพวกเรา
อุ๊ยระวังน้ำหมากหยดใส่รถหรูนะป้า
โอ๊ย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 
แน่ป้าแกล้งพวกเราเหรอ
เดี๋ยวถ้าไปถึงบริษัท ฉันจะให้เจ้าของบริษัทไล่ป้าออก
ป้าได้กลับไปกินหมาที่บ้านแน่
เดี๋ยวนั่งรอตรงนี้สักครู่นะคะ ท่านประธานกำลังจะลงมาแล้ว เดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปคุยงานที่ห้องประชุมค่ะ
ได้เลยครับ พรุ่งนี้แกรอดูรถแลมโบฉันได้เลย
จ้าพวกคนขี้โม้
เฮ้ย ยิ้มมาแล้ว
สวัสดีจ้ะ ขอโทษด้วยนะ ที่ฉันมาช้า พอดีฉันแวะเคี้ยวหมากอยู่
ท่านประธาน
ท่านประธาน
ใช่ค่ะ ท่านคือประธานบริษัทของเรา
ขอโทษขอโทษขอโทษจริงนะครับ
พวกเราไม่ได้ตั้งใจค่ะขอโทษค่ะ
โอ๊ย ไม่ต้องขอโทษฉันหรอก เพราะฉันเป็นแค่เหลือบลิ้นไหล แมงมอดเม็ดงา ดูไร้ค่าสำหรับพวกเธอ แล้วตอนนี้ฉันได้รายงานพฤติกรรมของพวกเธอ ให้ท่านดรดนัยทราบแล้ว
ไม่นะคะ แบบนี้พวกเราก็ตกงานแล้วสิคะท่านประธาน
นั่นมันก็เรื่องของพวกเธอ ออกไป ออกไปจากออฟฟิศฉันเดี๋ยวนี้
ท่านประธานครับ ไม่คิดจะให้โอกาสพวกเราแก้ตัวบ้างเลยนะครับ
เชิญค่ะ งั้นออมเรียกรปภนะคะ
นี่ฉันตกงานจริงๆเหรอเนี่ย
เป็นรถแลมโบฉันด้วยอะ
ยังจะห่วงอีกพรุ่งนี้จะมีงานทำหรือเปล่าไม่รู้
ฮัลโหล ลุงเสิร์ชเหรอ กลับมาทำงานกับฉันนะ ฉันขอโทษ เรื่องค่าใช้จ่ายของแฟนลุง ฉันรับผิดชอบทั้งหมด แค่นี้นะลุงเสิร์ช
นี่แหละนะ สิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม และสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝัน